สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ หายแล้วใช่ไหมครับผมคนเจ็บคอ
หายแล้วครับหายแล้วครับ แต่เสียค่ายาไป
เยอะอยู่
เกือบ500เหมือนกันนะ
โอ้โห บอกให้ซื้อยาอมมากินไม่ต้องกินยานั่น
แต่ พอซื้อยามาปุ๊บเขาแถมยาอมให้ทุกคนผมก็อมยาอมน่ะ10 กว่าเม็ดอะหมดหายเลย
หายเลยใช่ไหม
ใช่
ยาแสดงว่ายาอมเขาดีจริง
ใช่มัน
ยาอมดียานั้นยังไม่ได้กินสักเม็ดเลย
ถ้าเมื่อก่อนพี่เป็นนะพี่กินยาอมนะครับผมต่อมทอนซิลเนาะมันบวม
ทำซินครับ
อักเสบ
นะครับ แล้วก็อักเสบนะครับ ก็จะเน้นกินยาอมนะครับผม
ใช่
วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามากินอะไรกันเนี่ย
กินย
ตำมั่วซั่วยำมั่วซั่ว
ำมั่วซั่วทะลัวทะเล
ยำปลาแซลมอนนะครับผมแล้วก็มี
<laughs>
อะไรพวงองุ่น
สาหร่ายพวงองุ่นนะครับผมยำแซลมอนสาหร่ายพวงองุ่นนะครับนี่คือน้ำยำของเรานี่
อุ้ยสาหร่ายพวงอลอุ่น
<laughs> พวงอะไรอุ่น
มาเดี๋ยวเรามายำกันเลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องรีรอและ
นี่ตัวนี้ทำให้หายหวัด
รอรีครับผมใช่
<laughs> ใช่
อันนี้มาให้คนเป็นหวัดเลยนะเนี่ย
แต่หายแล้วไง
คนเจ็บคอ
หายแล้วต้องกินแต่แซลมอนไงพี่แก้ว
ไม่ใช่เลยนี่คุณผู้ชม
<laughs> อยากเล่น
น้ำยำของเรา
อือหือ
ราดด้วยกลิ่นออกเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยพริก
น่าจะเผ็ดน่าดูเลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่แก้ว
นี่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 เห็นไหม
อย่าสะบัดแรงไอ้
อ่ะ
เดี๋ยวเข้าตา
คนเลยครับ ช้อนมีคนละอันคนละชั้นไอ้คนละช้อน
ตะเกียบกับคนเลือก
คนละชั้น
คนละชั้น
มาใครถนัดตะเกียบก็ใช้ตะเกียบครับคุณผู้ชม
ยำ เอานี้ยำรวมเลยไหม
ไม่ต้องนะจับเอา
สไลด์พองุ่นนะ
นี่
มันจะยำ
ถ้าไม่อยากยำเดี๋ยวเราก็ตักอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนี่ก็ถึงแล้วนี่
โอ้ยมีข้าวโพดด้วย
ใช่ข้าวโพดอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มีหอมนะคุณผู้ชม
กินหอมก่อนเลย
มาเดี๋ยวเรามากินแซลมอนด้วยกันครับ นี่
ข้าวโพด
มาครับผมแซ่บๆด้วยกันครับวันนี้
อืม หอมก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
เด็ดมาก
ข้าวโพดหวานมาก
ไหนตะเกียบพี่อ่ะ
ข้าวโพด
ลองช้อนตก
แซลมอนอร่อยมากหวานมากครับ
ลงตัว
ลงตัวมาก
ข้าวโพดก็หวานมากพี่เกม
ของชอบของชอบ
นี่สาหร่ายพวงองุ่นคุณผู้ชมเมื่อก่อนนี่หากินยากมากเลยเนาะเดี๋ยวนี้มีขาย
เยอะ
ทั่วไปแล้ว
อืม
อร่อยอ่ะ ข้าวโพดมันทำให้หอม น้ำยำแซ่บแซลมอนแบบมีความมันมีความนุ่ม
ใช่
แล้วก็แบบ
ผมยังไม่ได้ชิมแซลมอนไง
กินพร้อมกับข้าวโพดไป
พอมากินอีกทีมันแปลกๆไป
ทำไมเหรอ
มันแบบไม่รู้สึกเค็มอ่ะ
รสชาติแปลกไป
อันนี้พี่ล้างหลายน้ำมากเลยนะ
รสชาติแปลกไป
โอ้โห แซลมอน
อันนี้เป็นสาหร่ายพวงองุ่นสดไงมันไม่ใช่ สาหร่ายที่อยู่ในซอง
อันนั้นมันจะแบบแปลกๆใช่
มันจะออกเค็มๆแล้วก็มีกลิ่นซองด้วยนิดนึง อืมอร่อยอ่ะสาหร่ายพวงองุ่นอ่ะ
นุ่มมาก
ไม่ต้องจิ้มก็ได้เนี่ย
แต่พี่อร่อยปลา <laughs>
แซลมอน
มาครับคุณผู้ชมครับผมแซ่บๆด้วยกันครับ บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะคุณผู้ชม
ฝนตกนี่ครับหัวผมเปียกแล้ว <laughs> ไม่รู้หวัดจะกลับมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนี่อันนี้กินก็ข้าวโพดได้
ผสมกันเลย
อืม
ตัวเองไม่ได้เป็นหวัดตัวเองแค่เจ็บคอ
ถ้าเป็นหวัดเนี่ยแย่
ผมก็เป็นนะครับผมตอนเด็กๆนี่ไปหาหมอนี่แทบทุกอาทิตย์เลย เพราะว่าเป็นคนที่ต่อมทอนซิลอ่ะมันโตมันใหญ่
ใช่ใช่
เวลารับอะไรบรรยากาศที่เย็นๆหรือหนาวๆเงี้ยมันก็จะบวมครับผม
เวลาอากาศเปลี่ยนนะทุกคนจะเป็นทุกรอบเลยผมอะ
ใช่ พี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ผมจะหนักหน่อยมันไข้เลยผมอะ
<laughs>
มันไข้เลยต้องกินยาดักไว้เลย
นี่
เหมือนน้องชายผมอะคนกลางอะทุกคนแบบ กินน้ำเย็นก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะ
ใช่ใช่
อากาศเปลี่ยน
กิน
อากาศเปลี่ยนก็ไออีกแล้วเงี้ย
กินน้ำเย็นไม่ได้เลยนะกินไอติมนี่แบบไข้แตกเลยนะ
เย็นจัด
มันเป็นอะไรที่ ไม่เหมือนคนอื่นนะครับผม
มันไม่ใช่ของคู่กันนะ <laughs> มันไม่ใช่ของคู่กับคออะ
นี่ นี่
ต้องเมี่ยง
แต่อันนี้ เป็นของคู่กับ
ของคู่ปาก
ของคู่กับเรา
<laughs>
เมี่ยงพี่เกม
เอาเลยครับผม
เมี่ยง
นี่ มาครับชวนหลายรอบแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันอร่อยมากจริง
<laughs> แล้วไม่มีใครมาเลยครับพี่เกม
ลงตัวเลย
น้ำยำแซ่บมาก
แซ่บแซ่บจนไอเลยครับ
แต่กินให้อร่อยต้องมีพริกแบบนี้
วาซาบิมีไหม
ผมอุ้ย
วาซาบิ
เดี๋ยวลองดีกว่า ผมชอบให้มันระเบิดจมูก
ใช่
น้ำตาไหล
และมีปลาแล้วก็ได้น้ำยำด้วยได้ กลิ่นของวาซาบิด้วย
ครบเครื่องครบเครื่อง
แต่ผมชอบกินน้อยๆ
ตะเกียบก็ใช้ไม่ค่อยถนัดนะครับ
แต่ข้างซ้ายอ่ะพี่เกมอ่ะ
ถ้าได้ซ่อมจะดีมาก
ถนัดขวาไงพี่ถนัด
โอ้ย ถ้าเป็นผมคีบไม่ได้นะข้างซ้าย
นี่ อือหือ
พี่เกมเขาระดับเซียนแล้วไง
อื้อหือ
ความสามารถพิเศษ
ไอ้วาซาบิทำอย่างบ่ขึ้น <laughs>
มันสำหรับคนที่แบบใส่เยอะๆ
อ๋อ
เนี่ย
ถึงจะขึ้นใช่ไหม
ใช่
แต่ผมชอบกินแบบนี้นะ
นี่
ใส่เยอะมันแบบมันกลบรสชาติอะ
อืม
ต้องจัดต้องจัด โอ้ยขีบยาก ขึ้นอยู่นิดนึง
นี่
โอ้ยไอ้บอลเดอะตะเกียบนะ พอเลยพอเลย
นั่นน่ะสิก็ว่าอยู่เนี่ย
ช้อนง่ายกว่า
ไม่ได้กินสักทีอ่ะ
ช้อนได้น้ำยำด้วย ได้น้ำด้วยนี่
ตะเกียบนี่คีบข้าวโพดนี่คีบไม่ได้เลยยังขาดเลย
ข้าวโพดหักลำ หักครึ่ง โอ้โห
แซ่บมาก
ข้าวโพดล้ำกว่า
มันหวาน
แซลมอนอยู่นี่หมดเลยพี่เกม
ระวังตกนะแพงของแพงห้ามให้ตกนะครับคุณผู้ชม
ข้าวโพดกับสาหร่ายตกได้ใช่ไหม
ข้าวโพดตกได้หอมตกได้ครับแซลมอนอย่าให้ตกนะฮะ
ห้ามห้าม
<laughs>
อืม
บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ต้องกินของ
อยากกินอะไรแซ่บๆครับ
แซ่บๆมันจะได้ร้อนในตัวไงพี่เกม
รู้สึกฟันพี่เกมจะดีมากได้ยินเสียงแบบกึดกึดกึดเลย
ทุกคลิปอะได้ยินอะช่วงเนี้ย
ฟันหายเจ็บแล้วพี่เกม
เข้าที่แล้วไง
อืม อืม
เคี้ยวแบบเคี้ยวไม่ธรรมดาเคี้ยวดังกึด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 
เข้ากันมากเลยแซลมอนกับข้าวโพด
ไม่ดีนะเคี้ยวแบบเนี้ย มันทำให้คนอื่นได้ยินแบบและเสียวฟัน
เดี๋ยวผมชอบนะดูเหมือนกินอร่อยอ่ะ
ใช่
เพราะพี่เคี้ยวข้างเดียวไงมันข้างนี้มันเลยถูไปด้วย
ถ้านั่งอยู่อ่ะแล้วเห็นคนกินข้าวได้ยินเสียงเงี้ยมันน้ำลายไหลเลยนะบางทีอ่ะ
มันเลยดังกึดกึดกึด เหรอ <laughs>
นี่ เฮ้ย
แต่หาฟังยากนะทุกคนที่ว่าคนที่ว่าฟันเวลาเคี้ยวแล้วฟันสีกันอะ
อืม
จริงหาฟังยากจริง ชอบไม่เหมือนคนอื่นไง
นี่นี่นี่ อย่างนี้เลย
ข้าวโพดหวานมาก ดูครับ สาหร่ายโดนน้ำยำแล้วมันจะหด
โหด
นี่
อืม
ครบทุกอย่าง
ทุกคน เด็ดมาก
นี่ใส่ตัวนี้ด้วย
ฟิน
อันนี้คนชอบผัก
ไม่อยากจะกลืนเคี้ยวไปเรื่อย มัน อันนี้เป็นผักกับดีนะพี่เกม
อร่อยเนาะตัวเนี้ย
อร่อย ไม่มีแบบความคาวอะไรเลย
มันไม่คาวไม่เค็มครับผม อร่อยเลย
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
ใช่แล้ว นี่ข้าวโพด
ผมขอจับได้ไหม
อ้าว
ชอบอ่ะ
ง่ายดี
หวาน
จับก็ง่ายดีครับ ขอวาซาบิสักนิดนึง
นี่นี่นี่
ไม่รู้เป็นไงนะครับคุณผู้ชมเวลาผมกินปลาหรือว่ากินหมูกระทะเนี่ยถ้ามีวาซาบินะ
ใส่ถุง
มันจะเด็ดมาก
อร่อยมาก
เข้ากัน
ติดวาซาบิไปแล้วตอนเนี้ย
มีไข่กุ้งพร้อมมาจากไอ้
มีไข่กุ้งผสมไปแดงๆอ่ะ
นี่ไงเต็มช้อนผมเลย
ใช่ วันนี้มีไข่กุ้งผสมไปด้วยนิดนึงครับนี่ ช้อนเลย
สาหร่ายหน่อย
โอ้โห น้ำฝน
เหลือเรื่องเลย
ไปตักออกก่อน
น้ำยำจืดไปเลย
ใช่
ผสมน้ำยำไปเลยไม่เป็นไรพี่ก็ตักนี่
เดี๋ยวชิมกัน
มันผ่านการคัดกรองมาจากใบไม้แล้ว
น้ำยำบ่เผ็ดเลยอะ
ได้อยู่ ถูกปากมาก แซลมอนมันมีรสชาติที่อร่อยมาก
เป็นปลาชนิดเดียวที่เนื้ออร่อยกว่าพวกหมูอะ
แล้วก็แพงกว่าหมูด้วย
สีสวยอีกต่างหาก อุ้ยข้าวโพด นี่ รวมมิตร
ข้าวโพดปลา
อื้อหือ
พี่เกมเป็นคนญี่ปุ่น ใช้ตะเกียบ พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมพี่เกม พูดเหรอ
สมุโตะมันสุดะ
อันนี้มั่ว
คนญี่ปุ่นเขาเข้ามาดูเขาน่าจะบอกเขาพูดอะไรของเขา
อะไรวะ ภาษาท้องถิ่นไงเนาะพี่เกม
ท้องถิ่นเขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
หัดพูด นี่ ใส่เยอะๆครับ นี่มันถึงจะสะใจนะครับ
หมดซองเลยอะ
ตายบักคัก ชอบน้ำยำ
ปลาเด็ดมาก
โอ้ย
แล้วก็ใส่ข้าวโพดไปนิดนึง นี่
จาน
อื้อหือ
ข้าวโพด
หือ
โอ้ย มันตัดกันอะครับผม
อื้อหือ อื้อหือ
บอกแล้วอย่าใส่เยอะ
สะใจดีอ่ะ
ห้ามหายใจอะ ถ้าหายใจคือลงปอด ฆ่าโควิดไหมเนี่ยพี่เกม
สุดยอด เดี๋ยววันที่30นี่ผมก็ไปฉีดวัคซีนแล้ว เข็มแรก
ผมก็ยังไม่รู้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
ฉีดอะไร
เพิ่งได้เข็มแรกครับ <laughs> เดี๋ยวน้องก็ได้ฉีดเพราะว่าต้องเปิดเรียนเขาให้ฉีดอยู่
ไม่ฉีดไม่ได้
น่าจะก่อนเปิดภาคเรียนที่สองหรือเปล่าพี่เกม
โหปิดมายาวมาก
เดือนตุลานี่แหละเขาให้ฉีดอ่ะ นักเรียนอ่ะ อย่าวางช้อน กินครับผม
โอ้โห
กินเลย
ไม่ผมจะจับอันนี้จับอันนี้
ดูสาลายนี่ไอ้
เอาให้หมดเอาให้หมดนี่ปลานี่ ข้าวโพดพาอร่อย โอ้ย
แย่แล้ว
ดีนะผมนั่งไกลอ่ะ
เข้าตาแล้วหนึ่งดอกไม่เป็นไรทนได้ครับเพื่อความอร่อย
เอ้ยกบมันกบได้มันกบได้
นั่นแหละจ้วงเข้าไปปลานั่นเอา
ไม่มีผักแล้วแบบเผ็ดมากเลย
ไหนแต่ไอ้
ถ้าทำขายในถาดกี่บาทพี่
นี่หลายร้อยอยู่นะเพราะว่าปลานี่ก็ประมาณ300แล้วปลา ประมาณ400ได้อยู่ ฐานเนี้ย
สามคนนี่คืออิ่มอ่ะ
ใช่แล้ว
350 คือ
เพราะว่าปลาแซลมอนมันแพงนิดนึงนะครับ ซื้อมา1กล่อง
นั่นไง มาแล้วไอ้
250อีก1กล่องนั้นพร้อมน้ำยำน้ำยำนี่อีก60 บาท คูณ300-400กับ500ครับ
499ครับพี่เกม
ใช่แล้ว
ไม่ก็450 450ผมชอบข้าวโพดมาก
มันแทรกเยอะมาก ไอแซลมอน เดี๋ยวมันก็จะเข้าไปแทรกในตัวเราพี่เอ็ม ไอตัวเนี้ย
มาครับคุณผู้ชมอีกคนละหนึ่งคำครับผม
ขอข้าวโพดเยอะๆสักคำหน่อย
เอาเลย สุดยอด
อะไรเนี่ย เออ
หอม หอม
หวานหวาน
หอมแต่มันกำลังจะงอกอ่ะ อีกสอง แซลมอน
ก็ข้าวโพดอร่อยข้าวโพดอร่อย
นั่นแหละนั่นแหละกินไปเลย สะใจแล้วครับผมได้กินของแซ่บๆในวันที่ฝนตกแบบนี้นะคุณผู้ชม
ชอบข้าวโพดอ่ะ
ตื่นนะตอนนี้ตื่น
แต่วันนี้สาหร่ายพวงองุ่นนี่อร่อยมากเพราะว่ามันไม่เค็มแล้วก็ไม่คาวครับ
ไม่มีกลิ่นเลย
ใช่ มันเป็นของสดไง เป็นไงเอาให้หมดพอยัง
พอแล้วอ่ะ
ทำไมรู้สึกเผ็ดตัวเนี้ย
พอแล้วเหรอ เป็นหอม
<laughs> ใช่
มันหอมขึ้นแล้วมันเผ็ดอะ แต่กินได้อร่อยดี
อร่อยมากนั่นปลาแซลมอนนั่น
ไป
สามติน
ไป
อันดู อันดูเอาสามตีนนั่นนะ เอาให้หมด
สักยากอะ
ของมันแพงครับผมอย่าให้เหลือแม้แต่เสี้ยวเดียว
เราเคยเหลือด้วยเหรอ
อย่าให้เหลือ
แต่ข้าวโพดไม่แพงแต่อร่อย อร่อยล้ำ
ข้าวโพดก็กิโลละ25นะครับผม
ใช่
ไป ตอนนี้ก็
อิ่มนะครับ
อิ่มแล้วก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ชวนทุกคนนะฮะมากินยำแซลมอนแล้วก็สาหร่ายพวงองุ่นด้วยกันตอนนี้ก็อิ่มไปเรียบร้อยแล้วขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกับผมและน้องๆนะฮะในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บมากเลย
ว้าว
ลงตัวทุกอย่าง
ยอด
ข้าวโพดข้าวโพด
<laughs> นี่แซลมอน
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน
ใส่อยู่ในข้าวโพดละ